อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
เลสเตอร์รัวไม่ซ้ำบุกแซงสวอนซี สามหนึ่ง นำโด่งแชมเปี้ยนชิพ ห้า แต้ม เลสเตอร์ซิตี้โดนนำก่อนไม่มีท้อเร่งเครื่องรัวแซงเจ้าถิ่นสวอนซี สามหนึ่ง ทำสถิติเฮนอกบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในลีกแชมเปี้ยนชิพในซีซั่นนี้ และเป็นชัยชนะที่ สิบเอ็ด จาก สิบสอง นัดแรก นำโด่ง ห้า แต้มเหนืออิปสวิชซึ่งแข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัด ครึ่งแรกสวอนซีนำก่อนในนาทีที่ ยี่สิบ จากจังหวะแนวรับเลสเตอร์เคลียร์เตะมุมมาเข้าทางแม็กไกรกัปตันทีมเจ้าบ้าน ยิงสวนฉลับเคนนันเดียวเบอรี่ฮอลเสียบตะข่าย แต่กำลังจะพักครึ่งแค่นาทีเดียว ทีมเยือนก็ทวงสกอร์คืนได้จากลูกเตะมุมสั้น เข้าทางยานิกเวสเตอร์การ์ด กระทุ้งประตูแรกในสีเสื้อจิ้งจอก กลับมาครึ่งหลังเลสเตอร์แก้ลำมาดี จนได้ประตูแซงนำนาทีที่ หกสิบสาม เดียวเบอรี่ฮอลจ่ายตัดหลังให้อับดุล ฟาตาวู ปีกกาหน้าวัย สิบเก้า ซัดเป็นแรกให้ทีมนับตั้งแต่ย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนและก่อนหมดเวลาแค่สามนาที อิเฮนาโชที่ลงมาเป็นตัวสำรอง ซัดปิดท้ายแซงคว้าชัยถึงถิ่นสวอนซี สามหนึ่ง เดอะมิเรอร์สื่อดังอังกฤษรายงานว่าอนาคตของเจดอนซานโชในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนั้นจบลงแล้วต่อให้ขอโทษเอริกเทนฮากก็ตาม แข้งดังวัย ยี่สิบสาม ปี ถูกตัดออกจากทีมมาแล้วร่วม สอง เดือน เป็นผลมาจากการออกมาตอบโต้เจ้านายที่บอกว่าเขาซ้อมไม่ดีจนไม่มีชื่อในเกมกับอาร์เซนอลตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา โดยบรรดากูรูทั้งหลายโดยเฉพาะแข้งตัวเก๋าของปีศาจแดงต่างออกมาแสดงความคิดเห็น โดยเสนอไปในแนวทางเดียวกันว่าให้ซานโชขอโทษ เพื่อจะได้กลับมาอยู่ในทีมอีกครั้ง ในขณะที่ข่าวการย้ายทีมมีมาอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามสื่อดังแดนผู้ดีเผย ถึงตอนนี้คำขอโทษจากเจดอนซานโชอาจไม่มีผลใดๆแล้ว หลังจากปล่อยให้เวลาล่วงเลยมานานเกินไป เทนฮากถูกถามถึงซานโชก่อนจะพาทีมบุกชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สองหนึ่ง ในเกมลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวไม่ต้องการพูดถึงโดยตอบแค่ว่า ทุกอย่างเกี่ยวกับเขามีการพูดถึงกันไปหมดแล้ว สำหรับเกมถัดไป แมนยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับโคเปนเฮเกนในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งทีมแพ้ในสองเกมแรกต่อบาเยิร์นมิวนิกและกาลาตาสลาย เฟอร์กิลฟันไดกองหลังของลิเวอร์พูล กล่าวยกย่องผลงานเพื่อนร่วมทีมที่รวมพลังเอาชนะเอเวอร์ตัน สองศูนย์ ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา หงแดงได้เปรียบผู้เล่นตั้งแต่นาทีที่ สามสิบเจ็ด หลังแอชลีย์ยังโดนใบแดงไล่ออกจากสนาม แต่กว่าจะไม่ได้ประตูต้องรอถึงนาทีที่ สิบห้า จากจุดโทษของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ก่อนโมซาลาห์จะมาบวกเพิ่มอีกเม็ดช่วงทดเวลาบาดเจ็บนำทีมเก็บ สาม คะแนน ซึ่งฟานไดค์กล่าวยกย่องเพื่อนร่วมทีม พร้อมพูดถึงความสม่ำเสมอของผลงานของทีมด้วย ความสม่ำเสมอเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในฟุตบอลที่จะทำได้ในทุกเกม ผมคิดว่ามีโคเลนโก้ที่ทำได้ดีมากและเล่นได้ดีในการรับมือกับเขา แต่นักเตะชั้นนำจะก้าวขึ้นมาเมื่อพวกคุณต้องการพวกเขา แน่นอนว่ามีการเปลี่ยนแปลง รวมถึงแนวทางการเล่นของเรา ผู้เล่นที่แตกต่าง กับคุณภาพที่แตกต่าง เราพยายามปรับมันและได้ผลเป็นอย่างดี ทุกคนต่างผลักดันกันและกันและเล่นในระดับสูงสุด นั่นคือกุญแจความสำเร็จ เมื่อปีที่แล้วเมื่อจบฤดูกาลทุกคนต่างหมดแรง มันเป็นฤดูกาลที่น่าผิดหวังมากเพราะเราขาดความสม่ำเสมอ เรามีเกมที่ดีเกมหนึ่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จากนั้นเราก็แพ้บอลชมัดในเกมถัดไปซึ่งมันน่าหงุดหงิด เราพักช่วงสั้นๆในช่วงซัมเมอร์ จากนั้นเราก็กลับมาและทุกคนรู้สึกดีมาก มันผ่านไปด้วยดี และเราสัมผัสได้ถึงบรรยากาศและพลังที่แตกต่างในสโมสร การเป็นจ่าฝูงของลีกไม่ได้มีความหมายอะไรเลย มันเป็นเกมต่อเกม เราต้องสนุกกับช่วงเวลานี้ กับการเล่นให้หนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก แมนซิตี้พร้อมไฟเขียวให้คาวิฟิลิปย้ายทีมได้ในเดือนมกรานี้ หากเป็นความต้องการของเขาเอง ฟิลิปดูเหมือนจะยอมแพ้กับการต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งในทีมแมนซิตี้ เพราะแม้ในช่วงเวลาที่โรดี้กองกลางตัวหลักติดโทษแบนสามนัด แต่มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษก็ยังได้ลงเล่นตัวจริงแค่เกมคาราบาวครับ ไม่สามารถออกสตาร์ทในเกมพรีเมียร์ลีกที่วูฟแฮมตันและอาร์เซนอลได้ รายงานข่าวระบุว่าฟิลิปจะพิจารณาย้ายทีมในช่วงตลาดซื้อขายช่วงเดือนมกรานี้ เพราะเห็นความสำคัญคือการรักษาตำแหน่งในนามทีมชาติอังกฤษ และการบู๊ลงสนามในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเยอรมันในช่วงกลางปีหน้า แต่หากสโมสรใดไม่พร้อมซื้อขาดในเดือนมกราก็สามารถยื่นข้อเสนอยืมตัวได้ เพียงแต่จะต้องจ่ายค่าจ้างของกองกลางวัย ยี่สิบเจ็ด แบบจำนวนที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ และทำเงื่อนไขซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า